สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับและในคลิปนี้นั้นเราก็จะหยุดพักเรื่องราวดราม่าของสาวๆ ILLIT เกี่ยวกับเรื่องราวการก๊อปปี้ท่าเต้นแล้วก็เรื่องราวต่างๆข้างในค่ายอะไรไว้ก่อนมาช่วย save น้อง wonhee กันก่อนดีกว่าครับตอนนี้เพราะว่าล่าสุดนี้มีชาวเน็ตฝั่งอินเตอร์นั้นได้ออกมาโจมตีน้อง ซึ่งต้นเหตุนะครับจะเป็นมาจากคลิปคลิปหนึ่งที่ wonhee นั้นกำลัง test เสียงไมค์นั่นเองซึ่งก็เป็นการ test เสียงปกติเลย เพื่อให้ทางทีมงานนั้นนะครับได้เช็คว่าเสียงนั้นออกมาโอเคหรือเปล่าโอเคไหมไม่มีปัญหาอะไรตรงไหน ซึ่งจุดนี้นั่นเองที่เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าน้อง wonhee ได้มีการพูดคำว่า 내가 ซึ่งคำว่า 내가 นี้ในภาษาเกาหลีจะหมายถึงฉัน ฉัน หนู เธอ อะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา
내가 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 내가.
แต่ในทางฝั่งอินเตอร์นั้นนะครับกลับไม่พอใจเพราะว่าคำว่า 내가 ของภาษาเกาหลีนั้นมันดันไปพ้องกับคำที่เป็น N word ซึ่งเราจะไม่พูดคำคำนั้นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างอ่อนไหวมาก แล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยว่าทำไมไอดอลคนนี้นั้นถึงกล้าที่จะพูด N word ได้ชัดเจนขนาดนี้ทั้งที่เป็นที่รู้กันในทั่วโลกว่า N word นั้นเป็นคำต้องห้าม และหลังจากที่ชาวเน็ตอินเตอร์คนนั้นนะครับได้ออกมาโพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กแฟนคลับของทั้ง ILLIT แล้วก็ชาวเน็ตเกาหลีก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายทั้งมีการบอกว่าจริง ๆ แล้วน้อง wonhee นั้นไม่ได้พูดคำ N word เลยคำว่า 내가 นั้นในภาษาเกาหลีหมายถึงฉัน ซึ่งน้องได้พูดเป็นภาษาเกาหลีไม่ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ แต่การที่คุณนั้นมาโพสต์แบบนี้มันทำให้น้องนั้นเสียหาย และเข้าใจว่าการใช้คำ N word นั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างอ่อนไหวกับคนทั่วโลก แต่ในกรณีนี้มันเป็นเพียงแค่คำพ้องเสียงแถม wonhee ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่เป็นการพูดภาษาเกาหลีจริง ๆ คุณควรออกมาแก้ไขโพสต์ของคุณ เพื่อให้ทุกอย่างนั้นได้กระจ่างและถูกต้องมากกว่านี้ แถมเรื่องการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการพ้องเสียงการพูดเสียงที่มันมีลักษณะคล้ายกันของภาษาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประเด็นกันมามากมายเลยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของสาวๆ ILLIT กันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ 안녕.